สวัสดีครับ มาพบเจอกันในเช่นเคยนะครับทำอาหารกินตอนเย็นครับผม ตามสโลแกนครับเสร็จจากงานหลักมุ่งสู่งานครัวครับผม วันนี้ เสนอเมนูแกงเส้นครับผม แกงเส้น หรือว่าต้มวุ้นเส้นครับผม ใช้โครงไก่ครับ กับเลือด หัวไชเท้า เครื่องพะโล้ครับ หอมผักชี ขึ้นช่ายครับหรือต้องโอ มีเกลือมีรสดีนะครับผม นะครับอันดับแรกเราต้มน้ำแล้วนะครับ นี่ครับ ต้มน้ำแล้วเร่งแก๊สหน่อยครับ แล้วเรามาหั่นเครื่องก่อนนะครับ หัวไชเท้าครับ เตรียมไว้นะครับ ลงตรงนู้นเลยครับทางเตาเลยครับ น้ำ เริ่มเดือดแล้วนะครับเราจะปรุงเครื่องก่อนครับ ใส่ผงพะโล้ลงไป ใส่เกลือ รสดีครับ สองช้อนโต๊ะครับ รสครับ ซอสปรุงรสฝาเขียวครับ แล้วรอให้น้ำเดือดก่อนนะครับแล้วเราจะเอาหัวไชเท้าแล้วเอาไก่ใส่ลงไปครับผม เออลืมอีกอย่างนึงครับ รากผักชี รอให้น้ำเดือดนะครับแล้วเราจะเอาไก่ใส่ไปครับผม ครับ แล้วก็หัวไชเท้าครับ ใส่ก่อนไก่นะครับ โอเคครับรอน้ำเดือดครับ ตอนน้ำเดือดนะครับเราเอาไก่ใส่ไปครับโครงไก่ครับ หม้ออาจจะลูกเล็กไปหน่อยนะครับ นี่ครับ ใส่ไปแล้วรอมันเดือด ต้มน้ำซุปครับรอมันเดือดจนได้ที่ครับ แล้วค่อยมาใส่เลือดลงไปครับ พอน้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับ ไก่เริ่มสุก ได้ที่แล้วครับเริ่มจะได้ที่แล้วครับ นี่ครับ เราก็เอาเลือดใส่ไปครับ เลือดไก่นะครับ โครงเราก็ใช้โครงไก่ครับ นี่ครับ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวอีกสักพักเราก็ พอมัน ต้มจนได้ที่แล้วครับเราก็เอาวุ้นเส้นใส่ครับถือว่าเสร็จพิธีครับผม รอชมตอนต่อไปครับ นี่ครับสุกได้ที่แล้วนะครับผม นี่เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆน่ากินไหมครับสีสัน สุกแล้วเราจะมาเตรียมเครื่องกันนะครับ ทำแบบนี้ครับ อันนี้เอาถั่วงอกใส่ก่อน ใส่แบบนี้นะครับ วุ้นเส้น เส้นใส่แบบนี้นะครับ กระเทียมเจียวครับ หอมผักชีครับ นี่ครับ สูตรใหม่นะครับ นี่เราก็ ชิ้นไก่ใส่ หัวไชเท้า ใครชอบ เอาตามความถนัดเลยนะครับผมแต่ผมชอบหัวไชเท้าเยอะครับ นี่ครับ ตักน้ำใส่เลย นี่ครับ น่ากินไหมครับเพื่อนๆ ความร้อนมันจะทำให้วุ้นเส้นสุกกับถั่วงอกสุกพอดีนะครับผม แล้วก็ใส่เครื่องปรุงนี่ครับ ต่างๆที่เราเตรียมไว้ครับ เป็นไงครับน่ากินไหมครับดูแล้วอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับเพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ฝากช่องน้อยๆไว้ด้วยนะครับช่องเขยอีสาน Channel ครับผม สวัสดีครับ